สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวจักรยานสุดคุ้มอีกแล้วนะครับผมจากค่าย Richter ชื่อว่า Richter Rocco เสือภูเขา ยี่สิบเก้า aluminium สามสิบ speed ในราคาสุดประหยัดนะครับผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น จะเป็นยังไงคอยติดตามชมครับ ครับผม Richter ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแบรนด์น้องใหม่นะ เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างอยู่ในประเทศไทยค่อนข้างนานแล้วนะครับผม แล้วก็มีประสบการณ์ในการทำจักรยานมามากมาย มีตั้งแต่เสือหมอบ เสือภูเขา เสือหมอบแบบสับถัง มี shifter อะไรดีๆ ก็มีอีกเยอะนะครับผม แล้วก็มาตัวเนี้ยเป็นตัวที่หรูหรามากเลยของ Richter ที่ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับผม ชื่อว่าตัว Richter Rocco ยี่สิบเก้า นิ้ว รถคันนี้ก็เป็นเสือภูเขา ยี่สิบเก้า aluminium ซ่อนสายนะครับผม ลบรอยทั้งหมดเลย ยังไม่พอได้ชุดเกียร์ที่สามารถไปได้ทั่วโลก ซึ่งเป็นตัว Deore สามสิบ Speed นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดเราจะมาคุยกันเพิ่มเติมด้าน detail ด้านลึกเลยนะ แต่ว่ารถคันนี้มันเหมาะสมกับใคร รถคันนี้ Richter Rocco เนี่ยไม่ใช่เป็นรถสำหรับ beginner อีกแล้วนะ ตัวเนี้ยมันถือว่าเป็นแบบเเราปั่น beginner มาสักพักแล้ว เราซื้อรถแบบทั่วไปตามห้างสรรพสินค้าอะไรต่างๆ แล้วเราอยากจะปั่นไปไกลมากขึ้น เราอยากจะปั่นได้ดีมากขึ้นนะครับผม ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลย เพราะว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งขั้นที่ก้าวกระโดดไป มันเป็นรถที่ดีนะครับผมได้เกียร์แบบ ทนทานใช้งานได้จริงๆ แล้วไม่ใช่แบบรถออกกำลังกายแล้ว อันนี้คือรถแบบ performance อ่ะ <laughs> มันยิ่งกว่าออกกำลังกายนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็ราคาเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ผมอยากจะเริ่มต้นจากข้างล่างสุดยันข้างบนสุดนะครับผมด้านยางตัวนี้ก็จะได้เป็นยางแบบหน้าแบบ semi ละสามารถไปได้ทั้งถนนลูกรังนะครับ แล้วก็ถนน คอนกรีต ตัวนี้ดอกยางก็ให้มาละเอียดเหมือนกันนะครับผมจาก Kenda ขนาด ยี่สิบเก้าคูณสองจุดหนึ่งศูนย์ นะครับผม ต่อมาคือด้านชุดล้อ ด้านชุดล้อตัวเนี้ยก็ให้ออกมาได้สวยมาก ด้านชุดล้อตัวนี้จะเป็น aluminium สีดำหมดเลย เน้นสีดำหมดเลย ขอบล้อก็เป็นสีดำ ดุมก็เป็นสีดำ ซี่ spoke ตัวนี้ก็เป็นสีดำหมดเลยนะครับผม แล้วก็ฟังเสียงดู ลูกปืนก็เป็นแบริ่งแล้วนะครับผมลื่นไหลดีข้างหน้าสองหลังสี่ ลื่นเสียงดีนะครับผม ต่อมาคือด้านชุดขับเคลื่อนครับ ชุดขับเคลื่อนนี้ภูมิใจเสนอมากเลย เพราะว่าไม่ใช่เป็นชุดขับเคลื่อนแบบ beginner ละ ตัวนี้คือ Deore นะครับ Shimano Deore สามสิบ Speed รหัส เอ็ม หกพัน ซึ่งเป็นชุดเกียร์ที่ทนมาก แล้วก็ สามสิบ speed แบบเนี้ยไปที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นทางเลียบแบบว่าอยากจะ touring ไกลๆนะครับ หรือว่าจะไปขึ้นเขาคุณก็มี option ถึง สามสิบ เกียร์ให้คุณเลือก จานด้านหน้าก็เป็นจาน aluminium จาก ProwheeL นะครับผมเป็นกะโหลกกลวงและแบบเนี้ยเป็นกะโหลกกลวงนะครับ แล้วก็มีขนาดจานอยู่ที่ สี่สิบสอง สามสิบสอง ยี่สิบสี่ ฟัน ด้าน shifter ก็เป็นของ Deore นะครับผมจะเป็นรุ่นใหม่ละรุ่นใหม่สังเกตง่ายๆครับไอตัวสับจานหน้าจะเป็นแบบสับข้างจะเป็น side pull แบบนี้นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ละค่อนข้างให้ผลดีออกแรงน้อยนะครับผมแม่นยำก็จะเป็นตัว side swing แบบนี้ ต่อมาด้านตีนผีนะครับผมก็จะเป็นตัว Shimano Deore นะแล้วก็ด้านคาสเซ็ตตัวนี้ให้มาค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับผมจะเป็นขนาดอยู่ที่ สิบเอ็ด สี่สิบสอง นะก็ถือว่าไปได้ทุกที่นะครับผมยังไม่พอให้โซ่ของ สิบ speed มาเป็นของ เค เอ็ม ซี ครับ เค เอ็ม ซี ทำโซ่ค่อนข้าง ทนนะผมว่าทนกว่าหลายๆแบรนด์ด้วยนะครับผมชุดขับเคลื่อนตัวนี้ แล้วก็ตัวบันไดที่ให้มาก็เป็น cage aluminium ละค่อนข้างทนเลย แล้วก็แน่นอนครับตัว shifter ตัวนี้ก็เป็นของ Deore นะแล้วก็มีเกจให้เห็นระดับเกียร์ว่าเราอยู่ตรงไหนด้วยนะครับผมก็เป็น Deore ตัว เอ็ม หกพัน ต่อมาคือด้านเบรกครับ เบรกตัวนี้ก็จะเป็นเบรกดิสน้ำมันไฮดรอลิกแล้วจาก Tektro นะครับผมใช้น้ำมันแบบว่าตัว Mineral Oil นะ แล้วก็ตัวจานนะครับ จานเบรกโรเตอร์ก็จะเป็นขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ ลักษณะหก bolt นะครับผม ต่อมาเรามาดูด้านเฟรมนะครับผมผมจะเริ่มต้นจากตัวตะเกียบ ตัวตะเกียบตัวนี้ก็จะได้เป็น aluminium แล้วอลองดูนะครับผมมันค่อนข้างดุเลย เพราะว่ามันเป็นสีดำหมดเลยนะครับผมด้านซ้ายก็จะเป็นอ่าเป็นสปริงแล้วก็มีปรับได้ของตัว preload นะครับผมด้านซ้ายปรับ preload ก็คือจะเอาความแข็งเท่าไหร่เนาะก็สามารถปรับได้ด้านซ้าย แล้วก็ส่วนด้านขวาก็สามารถล็อกเอาท์ได้นะครับผม ด้านเฟรมนะครับ เฟรมตัวนี้ก็ออกแบบมาได้แบบสวยมั่นคง ผมบอกเลยว่ามันทนมากๆนะเฟรมตัวนี้นะครับผมเริ่มต้นก็คืออ่าสีสวยละ เราดูว่าสีมันค่อนข้างเก็บงานได้ดีนะครับผมยังไม่พอเป็นเฟรม aluminium ซ่อนสายไม่มีสายข้างใต้นี้ด้วยนะ เป็นเฟรมซ่อนสายก็คือเข้าตรงคอนี้แล้วก็ไปออกด้านหลังเลยนะครับผมด้านเฟรมตัวนี้ก็ให้ headset แบบ taper มาแล้วนะครับผมลองดูรอยเชื่อม ลบรอยเชื่อมหมดเลยนะ แล้วก็ลองดูด้านหลังนะครับผมมันค่อนข้างแบบบึกบึนมาก เชื่อมออกมาได้ค่อนข้างแข็งแรงใหญ่ มากๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่กำลังอยากจะหาเสือภูเขาไว้ทนทน ใช้นานสักคันนะแนะนำตัวนี้นะครับผมว่ารับรองว่าอยู่นานแน่ๆเลย ยังไม่พอครับผมมันให้ option มาอีกเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นตัวใส่น็อตตรงนี้เนาะที่สามารถใส่ตะแกรงได้เลยนะครับผมจะเอาทำเป็น touring ใส่กระเป๋าก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นที่นั่งของเด็กอะไรต่างๆ ก็สามารถทำได้เลยนะครับผมไม่ต้องไปปรับปรุงอะไรมาเลยเพราะมันมีรูให้อยู่แล้วตรงนี้นะไม่ว่าจะเป็นรูใส่บังโคลนตัวนี้ก็มีนะครับผมค่อนข้างคุ้มค่าเลยทีเดียว ต่อมาขึ้นมาอีกหน่อยครับมาดูตัวด้านคอแฮนด์หรือตัว stem นะก็เป็นของ Richter นะครับเป็น aluminium ก็จะมีความยาวอยู่ที่ เก้าสิบ สามารถปรับองศาบวกหรือว่าลบได้นะครับผมแล้วแต่ว่าเราจะใส่แบบไหนเนาะแล้วก็ได้แฮนด์มาสุดยาวเลยตัวนี้กว้างมากได้แฮนด์ถึง เจ็ดร้อยสามสิบ มานะครับผมก็ให้มาเกินเลยเหลือเฟือเลยก็ถ้าไม่ชอบก็ตัดได้ในอนาคตไม่มีปัญหา ด้านหลักอานตัวนี้ก็เป็น aluminium นะครับผมจาก Richter เหมือนกันแล้วก็ด้านเบาะก็จะได้เบาะเจลจาก Richter มาเลยนะค่อนข้างนิ่มมากเลยนะคงจะนั่งสบายน่าดูเลยนะครับผมเบาะตัวนี้ เป็นไงบ้างครับสุดคุ้มจริงๆครับ Richter Rocco ตัวนี้นะครับผมตัวจริงสวยมากอยากจะบอก มีทั้งไซส์ สิบห้า แล้วก็ไซส์ สิบเจ็ด นะครับผมวงล้อ ยี่สิบเก้า อย่างเดียว ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ยังไม่มีไปดูรุ่นอื่นเอาละกันตัวนี้มีแต่ล้อ ยี่สิบเก้า นะครับผมก็มีอยู่หลายสีให้เลือกเหมือนกันตามนี้ ส่วนด้านราคานะครับผมราคาตัวนี้เพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะถือว่าคุ้มมากถูกมากในราคานี้แค่ชุดเกียร์ Deore เฉยๆ สามสิบ speed แบบนี้คุณต้องมี หกถึงเจ็ดพัน ถึงจะได้ชุดเกียร์ตัวนี้นะแล้วก็เบรกอีกเท่าไหร่เบรกอีก สองพันห้าร้อย อ่ะประมาณนี้เนาะแล้วก็ชุดล้ออีกเท่าไหร่พูดง่ายๆคือแค่เกียร์กับเบรกแล้วก็ล้อสามชิ้นเนี่ยราคาก็ท่วมรถแล้วนะครับผมหลายคนก็เคยถามคำถามผมนะว่าจะเอารถเก่ามาอัพดีไหมแล้วก็ ต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับหลายๆคันที่คำนวณออกมาแล้วเนี่ยซื้อใหม่ถูกกว่ามันมีจริงๆตอนเนี้ยยุคอย่างเงี้ยก็คือเขาแบบการแข่งขันสูงเนาะจักรยานก็ออกมาเยอะแบบเนี้ยที่ให้มาแบบคุ้มๆอย่างเงี้ยแล้วก็ตัว Richter Rocco ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นของดีในราคาประหยัดนะครับผมโอเคครับถ้าสนใจก็ หนึ่งหมื่น หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมยังมีไซส์มีสีอยู่ก็รีบจับจองกันได้นะครับผมสะดวกสุดผมอยากจะให้ add ไลน์แล้วก็คุยกันในไลน์ดีกว่า หรือว่าด่วนก็โทรมานะครับผมส่วน Shopee ก็มีครับน่าจะตามไปครับคนในโทรศัพท์กับไลน์จะได้ก่อนนะแล้วก็ตามไปใน Shopee อีกทีนะครับผมก็อ๋อลืมเรื่องน้ำหนักไปตัวน้ำหนักตัวนี้นะครับผมพอดีผมไม่ได้เอาตาชั่งมาแต่น้ำหนักที่คร่าวๆนะครับผมเขาน่าจะชั่งจากไซส์สิบห้าแล้วก็เอาบันไดออกนะครับผมน้ำหนักมันอยู่ที่สิบสี่โลกว่าๆนะครับผมเป็นรถที่ไม่เบาก็จริงแต่ว่า ทนแน่นอนคงทนแน่นอนดูจากวัสดุแล้วดูจากการเชื่อมก็รู้ว่ารถคันนี้จะอยู่ตลอดไปนะครับผม ก็ลากันไปก่อนครับกับ Richter Rocco ที่อยู่ตรงหน้าผมนี่นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆสินค้าที่ดีราคาประหยัดมีจริงๆครับเดี๋ยว Palm Bicycle จัดหามาให้เรื่อยๆแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ